สบายดีกลางป่าทุกคนวันนี้ขเจ้าก็มาเข้าป่าเข้าห้วยเป็นครั้งแรกนะทุกคนครั้งแรกของปีก็มาอ้อยเข้าโพดล้วก็นของเข้าโพดนั่นเองทุกคนบนรรยากาศสายน้ำห้วยตำเสทุกคน กลางผู้กลางพาอยู่กลางป่ากลางเขาเล็กนะทุกคนนะแต่จะมีน้ำตกตัดแน่นอนหนึ่งสูงพอสมควรนะทุกคนมันนี่ก็มากคนเดียวนะทุกคน เดินเดียวเหมือนเดิมเลยทุกคนบรรดาสายป่านักล่าทั้งหลายบรรยากาศแค้มห้วยฝากตอนพี่น้องเด้อมาเนี่อาจจะมีปูอยู่ทุกคนเนี่เห็นปลาลอยอยรองเล่งรองเล่งเน่ย าการากาศอันเาร้ายบรรยากาศอันเย็นสงบว้าวรักอิรีทุกคนรอบๆรอบรบ,บ,บ,บสบายดีทุกคนเนาะนีก็มาเข้าป่าคนเดียวอีกคือเก้าทุกคนกัามากองขอโพร ไขนูวายให้ก็กินเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็จะเป็นมือแรกของการเข้าปลาของนอนปลานอนเข่าวันนี้ไปน,นอนนะทุกคนมากองไหวและะ้วค่ะกองไหวและะ้วค่ะทีกสองคืนเจอกันทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศกลางห้วยนะทุกคนมาคนเดียวกับบุคคลม้อนปันใดน,นะทุกคนเธามีมูจากสามคนมานี่มันม้อนอน,นะทุกคน คนมาจะข้าพาเจ้าจะพาลานข้าพาเจ้ามานะทุกคนผ่านง่อยมาเนาะมาใส่กับดักนูแล,ล้วก,ก,ก,ก็นนะาพาาานกนูอีก,อนอกนเนาะทุกคนขับเจอองไว้มืหอนี้แล้วก็อีกสองขึนเจอกันแล้วทุกคนตอนนี้กำกองกองของข้าพุทธกองข้าพุทธชุดที่จะน,นั่งซุ่มยิงงูไว้งูพก กะฮอกเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คืม <response> mm ้น hmm. ี้มาอ้อยบนจะไปใส่กับรักหนูเนาะทุกคนเนาะแต่มื้อนี้มาเห็นทําเลมันคักกันเลยใส่ให้บนนึงเพื่อจะนั่งพกยิ่งตกะตอนกลางคืนทุกคนนี่วันนี้แล้วก็วันนี้ทุกคนทําเลมันคักคือทุกคน รอบๆมันจะเป็นแบบเนี้ขาจะบุคคลอ้อยบนมีกุกไม้่เนะทุกคนเนาะพอต้นกลางคืนขามานั่งมันจะเสียงพอมันยานกุกงไม้ลวงงาไม้กิ่งไม้หักลงมาเนาะทุกคนเนาะรอบๆรอบๆกับประมาณนี้แหละข้าพเจ้าจะเนี่ยบนนั่งพกเนี่ยนั่งอิงไม้ตัวนี้เนาะประมาณนี้ทุกคน นี่นี่ลงไปหันกับมันห้วยเนาะทุนอยู่ลันกมนห้วยเนาะยินเสียงนําอยู่จักักักตอนขึ้นนี่ยินดีสุดเลยทุกคนอจะประสสขพดนี่อีกนมาีก็ใส่ไปนนึงละก็มาใส่อีกทุกคนนี่ทำเลมันสวยงามเลยทุกคนนี่ สวยงามเลยนี่ขึ้นไปถึงคน่น้วคนไปเจอตัวกนเนาะลองปะจากซามขึ้นแล้วกะ็มายามกับมาใส่กับรักนูลล้วจะมาเบ่งถ้ามีหอยกินก็จะเอาขอ้อโพดมาใส่ตื้มเนาะทุกคนเนาะตต้มไว้ละ,ะจังคอยมาพกหน่ง ังละทุกคนนี่กองไวสองบอนก็พอแล้วทุกคนบอทุกกองลายกองลายมันลาบากเวลาเอาสุมยิงนี่บอนที่เอาจะสุมยิงกัประมาณนี้แหละคุดไฟประทีบออีกสามคืนเจอกันทุกคนทุกคนนจะมันมีคนมานอนก่อนแล้วนะทุกคนนะห้วยนี่นะ เขาพเจ้าพกก็เอาไว้บรรจุพกเอป,ประมาณนะั้นนะแถวๆนั้นนะทุกคนแล้วทุกคนตอนนี้ก็จะกลับบ้านนะทุกคนเนาะเดินทางกลับบ้านกันเบิง้งเขาทำไมมากายไว้มืนนะ่อน้าเขาจะมาใส่ใส่ย,ย้อนนะทุกคน ถ้าเขาใส่ใส่ยอดนี่มันมดและนูแถวนี้นะอาหารแถวนี้เขาบรยักมีแล้วเนาะถ้าเขาไปใส่ใส่ยอดมักปีห้ายทุกคนย้ำนี่กลางห้วยนี่เนาะ นี้ก็ประมาณสามโมงทุกคนนี่หังนกหรงหนูตกเท่งนะกุกไม่ย่อย้อีแ่พาหินสูงนะทุกคนกุกไม้ใหญ่ทุกคนบรรยากาศมื้อนี้ก็ฝากไว้ทุกคนฝากไว้สําเนกนะ ke bumi yang lain. saat bang beb bawa karena cekan ibu itu pakai tuh kon, salah bani terhobi semua itu kon, ngopi, mau makan di batin, kacang nuai lah, kalau bang thai yang meja ตอนพี่น้องนะตอนคนอยู่ทางบ้านน้ำห้วยก็เริ่มแหงนะ้งละพ่นกับบุมีแนละทุกคน หัวปีหัวปีมีบ่อ้ายบ่มีมีแต่ก๊กมัน